ก็นะครับคนดูครับคลิปนี้ผมอยากหาปืนอะไรมาเล่นขำๆสักหน่อยละกันนะครับเล่นขำๆสักคลิปหนึ่งละกันนะครับผมนะแต่ปืนมันไม่ค่อยจะขำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็คือ SVU นั่นเองนะครับผมอ่าแต่อันเนี้ยผมเปิดตัวซีรีส์ พี บี ที ซี สองพันสิบห้า นะครับพอดี ไอ ดี ผมไม่มีตัวถาวรและไม่มีตัวดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็ไม่มีตัว Elite ด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าพูดถึงเจ้าสไนตัวนี้นะครับก็เป็นสไนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเกรียนนะครับผมคิดว่าใครหลายคนต้องเคยเล่นนะครับผมอ่ามาคลิปนี้ไม่พูดเยอะเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปเล่นเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME มันด้วยนะผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเอง ไปดูโฆษณาแล้วเราเข้าไปเล่นเลยละกันไปมาเมื่อกี้เลย <laughs> เอ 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 เอาเดี๋ยว ขำๆคือ อยากเล่นปืนอื่นบ้าง โอ้ โอ้โหสไนก็เกินสไนก็เกินทีทู เกินไปเปล่าเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเหลากันแล้ว นะครับ เรียบร้อยครับช่องแชททางซ้ายครับผมตอนนี้กำลังกรีดการ์ดนะฮะ อืม เอาเดี๋ยว ยิงแม่งไปก่อนนะยิงมั่วๆนะ <laughs> เออยิงไปก่อนคือ ปืนตัวเนี้ย ข้อดีของมันเลยก็คือมันดีกว่า วี เอส เค ตรงที่ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ แป๊บนึงนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะไอ ไอปืนเนี้ยมันดีกว่า วี เอส เค ตรงที่อันดับแรกเลย power น่าจะดีกว่านะอ่าเดี๋ยวเอาเออใช่ power ดีกว่านะครับ power ดีกว่าแล้วก็ ก็คือถ้าเทียบกับ วี เอส เค วี เอส เค เนี่ยมันจะมีเป้าเนาะมันจะเป็นสไนที่มีเป้านะครับ วี เอส เค มันเป็นสไนที่มีเป้ามันก็จะแตกต่างกับตัวนี้ตรงที่ตัวเนี้ยมันไม่มีเป้าแต่ว่าตัวเนี้ยมันยิงแล้วมันตรงเป้ากว่า วี เอส เค ตัวดั้งเดิมอีกนะครับเว้นแต่จะเป็นตัว วี เอส เค เลคาโมนะอ่าบอกไว้ก่อนนะ เออ อ่ะเดี๋ยวเล่นต่อนะครับ มาทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย <laughs> อยากรู้นายก็มาดูคลิปสินายไม่ต้องมาถามกันอย่างนี้หรอกถ้าบอกไปเดี๋ยวนายไม่ลุ้นนะเด็ บอกไปเดี๋ยวไม่ลุ้นนะเด็อืม มาเด็ มาเด็ของเป้าครับบอกเลยนะฮะเอาอะไรนะ เอาปากกาเมจิกเนาะเอาปากกาเมจิกหรือเอากระดาษอะไรก็ได้ มา มาจิ้มตรงกลางจอนะฮะ เล่นง่ายแน่นอนนะ <laughs> โอ้พิว โอ้โหพิวอุ้ย Barrett ห้องนี้มัน no Barrett ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เล่นยังไงอ่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ย เอาโดนเหลาเด้โดนเหลาเด้เงี้ยหูดีนะเอา ตัวละครไอดอลมานะฮะถ้าไม่เอามานี่ผมบอกเลยว่ามัน โดนอ่ะ เอ้ยโอ้โห เขาบอกอยู่ว่า no bra เนี่ยเขาพิมพ์เนี่ยเขาพิมพ์อยู่เนี่ยว่า no bra เฮ้ย ถอดได้หมดใครเป็นผู้หญิงอะถอดได้หมดหยอกหยอก <laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ลองเอ้ยอย่างก็เชียร์มวยโอ้โหโอ้โห โอ้โห มันหลายรอบแล้วมันหลายรอบแล้ว เออนม โอ้โหเชน headshot เนี่ย you know ก็ใช่ไหมโอ้โหขำขำ <laughs> เออ เนี่ยโกงสไนตัวเนี้ยคือแบบ ลองคิดดูดิถ้าสมมติว่า ซีรีส์เรียคาโมมาคนดู อืมมาอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวผมก็ต้องโดนเขาเหล่าสักทีหนึ่งอะคนดูไม่ตอนนี้ก็ตอนไหนสักตอนหนึ่งนะฮะ ลองคิดดูถ้าไอ มันชื่ออะไรวะ SVU เออ ถ้าไอซีรีส์เนี้ย ไอเอ้ยไม่สิถ้าตัวเลคาโมมา ตัวเลคาโมเดี๋ยวบางคนจะงงนะครับว่ามันคืออะไร มันคือซีรีส์หนึ่งนะครับที่เอาปืนเก่าๆเนี่ยมาปรับสเปคมาปรับให้มัน stat ปรับ stat ให้มันดีขึ้นทำให้มันยิงง่ายขึ้นทำให้มันโกงขึ้นนั่นเองนะครับอ่า ก็นั่นแหละที่ผมจะพูดกันเลยก็คือถ้าเกิดว่ามันมีซีรีส์ ซีรีส์เลคาโมเนี่ยมันมี SVU นะครับถ้ามี โกงที่ผ่านเลยเนาะ เด้อเหลาเด้อ เอาแก๊สไปเอาแก๊สไป ลดเลือดศัตรูครับ ลดเลือดศัตรูครับผม โอ้โห แต่เราก็สู้กับ Barrett หนึ่งนัดไม่ได้จริงๆนะเมื่อกี้ผมยิงตัวเลือดร้อยด้วยเนาะนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเล่นมันกากก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับคือผมคิดว่าสไนตัวเนี้ยเป็นสไนที่หลายคนเนี่ย ชื่นชอบนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบนะครับ แต่เล่นสไนตัวนี้นี่ ถ้าเล่นแบบมันๆในความคิดของผมมันคงจะต้องเป็น เขาเรียกว่าไงอะเป็น deathmatch อะเนาะ ผมว่า deathmatch ได้พลิ้วแน่นอนนะครับ <laughs> เออ วิกมันหนาครับผมก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับ โอ้โหโดนนะ แต่ไม่ตาย ถ้าไปสู้กับสไนตัวอื่นๆเนาะที่มันยิง แบบว่านัดเดียวก็ตายอะไรเงี้ยอะ พวก ปืน ที ทู เอ็ม สองร้อย บาเลตนะครับ ถ้าไปสู้กับปืนพวกนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็ ถ้าวัดกันตรงๆนะและเขาแม่นอะ แม่นแบบยิงแบบนัดเดียวก็โดนเราเหมือนกันอะเออมันก็อาจจะสู้ยากเนาะเออมันก็อาจจะสู้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าเขายิงเราหนึ่งทีไม่ตาย <laughs> แล้วเราก็ยิงสวนเขาได้อีกทีหนึ่งเราก็ชนะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เล่นสไนตัวนี้ ทำตัวให้มันอึดๆเข้าไว้นะครับแต่ถ้าเจอ Barrett ก็เล่นยากเหมือนกันเพราะ Barrett แม่งยิงนัดเดียวเลย อืม
Chain Slugger.
<laughs> เขาก็วิ่งมาเหลาผมเลย <laughs> ไอเราก็มีดาบ lightsaber ดิเราก็ฟันคืนได้เลยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเนี่ยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเนี่ย มาครับเมื่อกี้เสียงไมค์แตกดังไปหรือยังไงขออภัยนะครับคือเพิ่งเห็นเหมือนกันว่า ยังไงอะ เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าอ้อมหนึ่งขอยิงก่อนเออเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับว่ามัน ไมค์มันปรับ auto เองนะครับพอดีไมค์ผมมัน auto เอง แต่เช็คคลิปแล้วก็พอดูได้ อันนี้แจ้งให้คนดูทราบนะครับแจ้งให้คนดูทราบ เล่นสไนตัวนี้ ผมว่านะที่ผมสังเกตสองนัดชัวร์ๆจริงๆเล่นสไนตัวนี้สองนัดชัวร์ๆแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่ายัด damage แบบจัดเต็มนะ มี item หัวกระสุนมีฉายา แป๊บนึงนะเหมือนหลัง มีฉายาสไน มีเอ่อ อะไรวะ อืมมีหัวกระสุน hollow point หรือจะเป็น Full Metal Jacket ก็ได้นะครับ แต่กูจะโดนเหล่าแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เออจะเป็นหัวกระสุน Full Metal Jacket ก็ได้แบบนี้ผมว่ามันก็โอเคเพราะมันมี damage ยิงโดนศัตรูก็ประมาณสักสองนัดนะครับ หลับแน่นอน แต่ผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดว่าใส่หน้ากาก พี บี ที เอ็น เนี่ยยิงตัวเลื่อนร้อยเนี่ยมันจะหนึ่งนัดเลยหรือเปล่าเพราะว่าหน้ากาก พี บี ที เอ็น นี่บวก damage ดีมากนะครับน่าจะดีที่สุดในเกมแล้ว ผมมั่นใจว่าห้องนี้ผมต้องโดนเหล่าสักหนึ่งที เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีครับคนดูครับ ยิงง่ายเลยอยู่ใกล้ๆได้ยิงง่ายเลย โอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห มากันเรื่อยเลย โอ้โหถือมีดถือมีดโอ้โห มากันเยอะมากันเยอะเล่นต่อไหมพี่ตาเออเดี๋ยว เปลี่ยนด่านหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองพิมพ์นะเดี๋ยวพิมพ์แน่นอนเดี๋ยวเสนอไป ได้งับ อืม ต้องเหลาอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ต้องเหลา โอ้โห เฮ้ยโอ้โหโดน sniper หนึ่งนัดเอาแล้วป่ะฝั่งตรงข้ามเริ่มแข็งแกร่งแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามเริ่มแข็งแกร่งแล้ว โอ้โหเกือบโดนฟันนะสิ เกือบโดนฟันนะสิแต่เขาว่าโดนเราไปทีหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่ามีดนั้นนี่แม่งทิ่มหัวเราแตกได้อ่ะเดี๋ยวผมลองแบบว่าใส่ หน้ากาก พี บี ที เอ็น นะครับลองแบบว่าใส่แบบเล่นแบบไอ้นี่เนาะแบบจัด damage แบบ จัดหนักจัดเต็มนะครับ อ่ะ เฮ้ยฉายานี้อ่านี่นี่นี่ฉายาที่เหมาะแก่การเล่น snipe สำหรับผมนะ ใส่หน้ากาก พี บี ที เอ็น ครับหัวกระสุนอันนี้ผมใช้เป็น hollow point เสริมแกร่งมันจะได้เรื่องค่าพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะดีกว่าหัวกระสุน Full Metal Jacket เห็นเล่นด่านนี้บ่อยจริงๆไม่ได้อยากเล่นด่านนี้บ่อยแล้วครับมัน เห็นคนเขาสร้างห้องผมก็เลยกดเข้ามาเล่นแค่นั้นแหละ <laughs> มาคนดูครับรอบนี้ผมว่าผมโดนเหลาแน่นอนนะครับขอให้คนดูที่ดูคลิปนี้อยู่ทางบ้านนะครับช่วยอวยพรให้ผมแล้วกันนะครับไม่โดนเหลานะครับแต่โดนยิงก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเหลาแล้วมันจะมันจะเขินเนี่ยคนดูมันจะออกแบบเป็นเขินในอายนะครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วคนดู เดี๋ยวเปลี่ยนจุดกันนิดนึงอ่าโดดไม่ถึงนะครับ เล่นด่านนี้ต้อง ชำนาญในการกระโดดนิดนึง คำถามกูก็คือเขายิงกันอยู่ตรงไหนวะ ว่าได้ยินเสียงผมละ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองเห็นไหมผมมั่นใจแล้วล่ะว่าเขาต้องได้ยินเสียงเรา เฮ้ยหนึ่งนัดเลยเว้ยเนี่ยผมยิงเขาหนึ่งนัดเลย โอ้โหแต่เขาก็ยิงเราหนึ่งนัดเหมือนกันนะครับ เฮ้ยพวกพี่ก็เกินไป เห็นแวบๆมาเล่นด้วยกันมาล่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเหล่าเพื่อนผมแล้ว ไม่มีนะแถวนี้ไม่มีนะ ระวังไว้ครับ เพราะแถวนี้มันอันตรายครับผม โอ้โหแม่นเกิน ตัวไหนมาเลือดร้อยเพียวๆ ไม่มีเกราะ ผมคิดว่าน่าจะนัดเดียวนะ ผมคิดว่านะคนดูนะ ขอใช้คำว่าคิดว่านะครับ เพราะผมก็ไม่รู้จริงๆไม่เคยลอง อยู่มุมนี้น่าจะได้เปรียบ <laughs> โอ้โห ของ <coughs> ของหนักแล้วกูไอเลยกูเห็นครั้งแรกแล้วกูไอเลยของหนักแต่จัดไปบาเลตก็บาเลตนะ <laughs> นี่
Stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best
ก็ต้องโดนลูดสักทีหนึ่งผมเนี่ย
Expect nothing less, you check as I'm chest.
ทีมหมดอ่ะนี่ ยิงได้แล้วปากดีแล้วเชียว กูดูเห็นปะ ข้างล่างมีนะ แต่ข้างบนจะเอากูก่อนแล้ว ว่ามันยิงทะลุได้ด้วยเหรอวะ <laughs> เอาเพิ่งรู้นะ ประตูนั้นอ่ะ หรือว่ามือเขาโผล่มาพอดีวะ จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม นะครับถือบาเลตยาวๆครับผมกดสับ คิว คิว สาม คิว นะ บอกไว้ก่อนเผื่อมีคนสงสัย นะครับ ไปครับ อ้อฮะโดนเลยเรียบร้อยโดนปิดชีพ นี่ไม่โดนเลย <laughs> ไปครับ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณที่หลบเลือดเรานะฮะเอาอีกแล้วเหรอบ้าเล่นอีกแล้วเหรอ อันนี้อยากเล่นปืนผมหรือยังไง ผมอยากเล่นปืนผมแหละปืนอย่างนี้แม่งใครก็ชอบ ผมยังชอบเลย เอาโดนนะงั้นนะเก็บบาเลตมาไปซะแล้วไปจ้า ไปจ้า อีกแล้วเหรอ แต่เราก็ใจดีซะด้วยเดี๋ยว <laughs> กูตกใจ สวย โอ้โห มันต้องงี้นี่แหละถึงจะเป็นทีมเดียวกัน นะครับ ถึงจะเป็นทีมเดียวกัน มันต้องเอามีดมาฟันกันอย่างนี้ไป เออ โดนยิงเลยอ่ะ อ๋อมันติดอะไร โอ้ย เนี่ยเราจะแพ้เขาก็ตรงเนี้ยแหละ ตรงที่แบบเรายิงเขานัดเดียวไม่ตายเนี่ยนะครับ อ้าวทางตันว่ะ <laughs> จะไปยิงคนนั้นซะหน่อย โอเคครับผม เกมจบไปนะครับ
Blue team win.
โอเค อ่ะจบคลิปได้เลยไหมนะครับ ก็เล่นมาน่าจะพอดี เราไม่ได้เลยเสียใจ <laughs> โอ้ต้องเสียใจใช่ไหม ผมนี่ต้องรู้สึกยังไงเนี่ยบอกอย่างนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราไม่ได้จะเล่นต่อนะครับ พอแล้วนะครับ นี่พอแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ขอบคุณรับชมคลิปนี้มากๆครับผม แล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm